ฉากทัศน์ทางการเมืองวันนี้จบลงแล้วที่ worst case scenario ค่ะ
อืม
นายกพ้นครม.ทั้งคณะก็ต้องพ้นตามไปด้วยนะคะ ซึ่งถ้าดูกันตามกฎหมายแล้วก็เปิดทางให้ครม.นั้นยังสามารถรักษาการต่อไปได้ จากนี้ก็จะเป็นการเลือกใครสักคนหนึ่งขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรีก็ต้องจับตาดูกัน
อืม
คุณสวรักษ์ที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้เปิดชื่อกันไปแล้วแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใหม่มีเจ็ดคนด้วยกัน จะเป็นใครก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ แน่นอนว่าเป็นไปได้ทั้งหมด แต่ถ้าดูจากรายชื่อแล้วต้องบอกว่าใครมีโอกาสสูงที่สุด ใครมีโอกาสสูงที่สุดนี้ทั้งเรื่องของเป็นไปตามการเมืองการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย
ครับ
เป็นไปตามพรรคอันดับหนึ่ง
อืม
ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็เป็นไปตามพรรคอันดับหนึ่งที่ครองเสียงข้างมากอยู่ในซีกรัฐบาลในเวลานี้ แล้วก็เป็นไปได้มากที่สุดกับเรื่องของโอกาสที่สูงที่สุดเกี่ยวกับข้อตกลงทางการเมืองด้วย ว่าใครตกลงกับใคร แล้วใครมีโอกาสสูงสุดที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ต้องบอกอย่างนี้ว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทย อย่างที่คุณเจษฎาบอกไปก็คือมีคุณแพทองธารชินวัตรกับอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ
ครับ
ตอนนี้อาจารย์ชัยเกษมคนในพรรคก็บอกว่าสุขภาพดีขึ้นนะ
อืม
วันดีคืนดีลุกขึ้นมาเตะปี๊บได้ แสดงว่าสุขภาพแข็งแรงดี ก็อยู่ที่ว่าพรรคจะเลือกใครส่วนแพทองธารชินวัตรต้องบอกว่าแม่เป็นห่วง
อืม
แต่พ่อไฟเขียว
ครับ
พ่อไฟเขียวเพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจากนี้พ่อจะได้รับอิสรภาพและจะอยู่เคียงข้างลูก
อืม
ในการ support เรื่องต่างๆในการบริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็พูดให้กับลูกพรรคเข้าใจในเวลานี้ว่าจะเป็นแบบนั้น แต่เงื่อนไขมันไม่ได้อยู่แค่นั้น เงื่อนไขมันมีเรื่องของข้อผิดสังเกตเกิดขึ้น ข้อผิดสังเกตเกิดขึ้นนั่นก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นายทักษิณชินวัตรจะได้รับอิสรภาพหลังจากที่ต้องโทษจำคุกหนึ่งปี แล้วก็พักโทษไปหกเดือน
ครับ
แล้วก็จะมีอีกคดีหนึ่งนั่นก็คือคดีอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ครับ
ซึ่งศาลอาญานัดตรวจพยานวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้
อืม
อ่าตรงนี้แหละค่ะเป็นเงื่อนไขแล้วก็เป็นข้อสังเกต เราเรียกมันว่าข้อสังข้อผิดสังเกตทางการเมือง
ค่ะ
ครับ
อันนี้แล้วนะหนึ่ง แต่ นอกจากนี้ในตลอดสัปดาห์นี้ เราจะเห็นข้อผิดสังเกตนี้เกิดขึ้นหลายเรื่องอยู่เหมือนกันสำหรับเพื่อไทย
อืม ครับ
เอาเป็นว่าเรากางให้ดูกันเลยทีเดียว
ครับ
ว่าข้อสังเกตนั้น มีอะไรบ้าง ข้อผิดสังเกตตรงนี้ทำให้เราคิดว่าเพื่อไทยเนี่ยกำลังขาดเสถียรภาพ
ครับ
กำลังมีเรื่องภายในที่เกี่ยวข้องกับเอกภาพ
อืม ครับ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรด้วยหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าเป็นการเมืองบ้านใหญ่ที่ดูแลเพื่อไทยอยู่
ครับ
และตอนนี้สสที่กุมอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงก็ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อไทยแล้วบ้านใหญ่ชินวัตร
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งคุณทักษิณเนี่ย ยื่นคำร้องขอศาลอาญาขอออกนอกประเทศวันที่
อยู่ดีๆก็ไป
อ่าคืนวันนั้นเราไม่รู้เลยว่าคุณทักษิณยื่นต่อศาลอาญาเรามารู้อีกทีหนึ่งวันที่
ครับ
สามสิบ สามสิบเอ็ด ในวันทำการแล้ว
อืม
ทำไมต้องไป
ครับ
ทุกคนก็หาคำตอบว่าทำไมต้องไปแต่คำตอบที่ได้คือเงื่อนงำเท่านั้น
อืม
พอมา อีกสองวันให้หลัง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรรมการสิทธิมนุษยชนออกมาแถลงข่าวว่าการให้สิทธิ์รักษาพยาบาลที่ชั้น สิบสี่ กับนายทักษิณชินวัตรเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
อืม
ใช้คำนี้แล้วบอกว่าจะส่งให้ปปช.ตรวจสอบข้อเท็จจริงนี่สองข้อแล้วนะคะ
ครับ
พอมาก่อนวันศาลนัด อ่านคำวินิจฉัยคำร้องถอดถอนนายกเศรษฐาสองวัน
อืม
คุณภูมิธรรมเวชยชัยเรียกถกแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลไปที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ว่านายกเศรษฐาอยู่ระหว่างการลาพักงาน
ครับ
คุณแพทองธารกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศไม่ได้เข้าร่วมด้วยแล้วดูวงประชุมจะไปกันคนละทิศละทางสุดท้ายบอกว่าไม่ได้คุยเรื่องคาสิโนแต่คุยเรื่องการที่จะมีแผนรองรับการยุบพรรคก้าวไกลซะงั้น
อืม ครับ อืม
แต่ข้อสังเกตจริงๆเลยคือคาสิโน
ครับ
ทำไมต้องเรียกถกก่อนศาลนัดฟังคำวินิจฉัยสองวันเรื่องกฎหมายคาสิโนด้วย
อืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปสุดท้าย เราไม่รู้เลยว่าพรรคเพื่อไทยต้องย้ายที่ทำการพรรคเพราะว่าต้องการความสะดวกต้องการเปิดทางให้คนที่เช่าอาคารอยู่ที่ทำการพรรคเดิมได้ความสะดวกมากขึ้น
ครับ อืม
ขอย้ายที่ทำการพรรคให้ลูกพรรคไปประชุมที่อาคารชินวัตรสาม
ครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ประชุมแล้วก็มีคุณทักษิณชินวัตรเข้าร่วมประชุมด้วย
อ่า
อ่าอันนี้เป็นเงื่อนงำนะคะเงื่อนงำว่าหลังจากนี้ไปสสเพื่อไทยจะเลือกใคร
ครับ อืม
ผู้นำทางจิตวิญญาณที่นายกเศรษฐาเขาเรียกนั่นแหละค่ะ
ครับ
ว่าจะเลือกใครขึ้นมาแทนแนวโน้มตอนนี้บอกว่าอาจารย์ชัยเกษมน่าจะเหมาะที่สุด
อืม
ถ้าจะต้อง ไปตอบคำถามกับเงื่อนงำที่เกิดขึ้นมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้ถือว่ายังมีโอกาสอยู่แต่โอกาสมันก็ไม่เต็มที่นะ
ครับ อ่าแต่ตอนนี้กระแสของค่ายสีน้ำเงิน
ค่ะ ค่ะ
มาแรงเหมือนกันนะ
ค่ะ
ตอนนี้หลายคนจับตาไปที่สัญญาณจากคุณอนุทินซึ่งก็เชื่อว่าก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้
ค่ะล่าสุดก็ให้สัมภาษณ์แล้ว
ครับ
แล้วก็ยังไม่ได้พูดอะไรอย่างที่คุณเจษฎาบอกแต่ต้องย้อนกลับไปก่อนศาลวินิจฉัย
อืม ครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลพูดมาโดยตลอดกฎกติกาและมารยาทเรื่องนี้ภูมิใจไทยยังไม่ได้คิดส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกัน
อืม
พูด แล้วก็ย้ำกับนักข่าวตลอดสองสัปดาห์เนี่ยสองสามครั้งค่ะ
ครับ
ลองฟังเสียงดู
ผมผมไม่เคยคิดตรงนั้นตำแหน่งนายกต้องเป็นของเพื่อไทย เพราะเขาเป็น พรรคการเมืองที่มี จำนวนสมาชิกมากที่สุดเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล นะครับ ผมถึงบอกว่าต้องมีกติกาไงกติกา แล้วก็มารยาท มารยาทก็คืออย่าพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง
ค่ะความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยนี่เป็นยังไงถ้าดูจากการผ่านนโยบายต่างๆมาด้วยกัน
แน่นอนว่า ต้องบอกว่า ภูมิใจไทยหรือนายอนุทินถ้าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีกล้าลุกขึ้นมาล้มโครงการดิจิทัลไหม
อืม
ถ้าจะมองย้อนกลับไปก็มีอยู่จังหวะหนึ่งที่พูดกันว่าดิจิทัลต้องแลกกับกัญชา
อ่า
และภาพนั้นเราก็มองเห็นมาแล้ว
ครับ
หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคาสิโนที่บอกว่าเรียกถกมาก่อนพอสุดท้ายแล้วอีกวันหนึ่งก็คือการประชุมของพรรคภูมิใจไทยอยู่ดีๆก็แถลงเลยบอกว่า
อืม
ภูมิใจไทยไม่รับคาสิโนยังไงก็ไม่ผลักดันคาสิโน
อ่า
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็พอจะมองเห็นแล้วว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยมีเส้นบางๆที่ขีดอยู่เพื่อ จะไม่ให้ไปด้วยกันหรือเปล่า
อืม
อ่า
เดี๋ยวจะมีอีกคนหนึ่งมาแทรก
อ่า
บิ๊กป้อมพลังประชารัฐอยู่ตรงไหนของสมการนี้คะ
อยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ช่วง สองสาม วันนี้ลุกขึ้นมาจัดงานเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดอยู่นะคะ
อ่า
วันคล้ายวันเกิดที่ย่างเข้า ห้าสิบย่างเข้าเจ็ดสิบเก้า
ครับ
จะแปดสิบ แล้วก็บอกว่า พรรคต้องเป็นเอกภาพในการบริหารพรรคต้องอยู่ด้วยกันตรงนี้ต้องถามลูกพรรคแล้วล่ะค่ะโดยเฉพาะผู้กองร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าว่าจะว่ายังไงกับเอกภาพภายในพรรคพลังประชารัฐการเสนอชื่อแคนดิเดตเพื่อให้สภาโหวตจะมีชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยหรือเปล่าพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณจะกำหนดท่าทีอะไรยังไงในจังหวะแบบนี้
อืม
ถือว่าก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะแต่โอกาสนั้นน้อยน้อยกว่าคุณอนุทินน้อยกว่าแคนดิเดตของ เพื่อไทย
อืม
อ่า
อีกชื่อหนึ่งครับวันนี้เนี่ยมีคนถามแล้วอันนี้ผมขีดเส้นใต้ไว้ตั้งแต่แรกนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ดิจิทัลวอลเล็ตจะไปคนละครึ่งจะกลับมาหรือเปล่า
อ่า
ชื่อของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่ในสมการนี้ไหม
จริงๆก็เป็นไปได้โอกาสก็สูงด้วยเราเคยได้ยินคำว่านายกคนละครึ่ง
ครับ
ครึ่งหนึ่งเป็นของเพื่อไทยอีกครึ่งหนึ่งเป็นของลุงป้อม
โอ้เกือบลืมไปแล้ว
ครึ่งหนึ่งเป็นของภูมิใจไทยอีกครึ่งหนึ่งเป็นของลุงตู่หรือจะสลับกันบ้างก็ได้
ครับ โอ้
ขึ้นอยู่กับจังหวะและข้อตกลงทางการเมืองเอาเป็นว่าเราเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติต้องพ้นสภาพไปโดยปริยายเมื่อรับตำแหน่งองคมนตรีไปแล้ว
อืม
แต่ล่าสุดเมื่อวันที่หกสิงหาคมต้องบอกว่าคนพูดเรื่องนี้ชัดๆเลยก็คือกุนซือด้านกฎหมายอาจารย์วิษณุเครืองามนั่นแหละค่ะที่บอกว่าการสิ้นสภาพการเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองต้องสิ้นสุดลงเมื่อสภาชุดนี้สิ้นสุดลงเท่านั้น
ครับ
แสดงว่าถ้าสภาจะลุกขึ้นมาสสของรวมไทยสร้างชาติจะลุกขึ้นมาแล้วเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ ก็เป็นไปได้
อืม
แต่อาจารย์วิษณุก็ชักเข้าชักออกอยู่นิดนึงว่าถ้าจะเสนอต้องไปถามพลเอกประยุทธ์ก่อนนะ
อ่า
ว่าเขาโอเคไหมตกลงไหมที่จะรับตำแหน่งไหมถึงจะไปเสนอแล้วโหวตจริงๆเรามีเสียงนั้นด้วยนะคะลองฟังดูก่อนค่ะ
แล้วยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่นี่กลับมาเป็นนายกได้ว่าถ้าเกิด อุบัติเหตุการเมืองอะไรยังไงครับ
มันก็ไม่เชิงเป็นกระแสไปพูดกันไปพูดกันมาเท่านั้นเองบางคนอาจจะพูดบางคนอาจจะคิด
ครับ ครับ
เพราะว่าชื่อท่านยังเป็นแคนดิเดต
ครับ
ของนายกรัฐมนตรีอยู่จะลาออกก็ไม่ได้จะถอนก็ไม่ได้จะสละอะไรก็ ขณะนี้ก็ยังไม่ได้ แต่ว่าถ้าถึงเวลาเขาเลือกขึ้นมาเนี่ยสละได้
สละองคมนตรี
สละตำแหน่งสละ ที่สภาเขาเลือกไง
หมายความว่าความแคนดิเดตยังอยู่แต่ถึงเวลาเลือกแล้วสมมติถ้าเลือกสมมติเลือกลุงตู่เป็นลุงตู่ไม่รับตำแหน่งนี้ได้
ไม่เอา อ่าซึ่งซึ่งแน่นอนก่อนก่อนจะจะมีใครเสนอก็คงต้องไปถามถามถามก่อน
ครับ
แล้วท่านก็คงจะปฏิเสธตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วแล้วแคนดิเดตนายกนี่มันสิ้นสุดได้ตอนไหนฮะอาจารย์ลาออกไม่ได้เหรอ
เมื่อ
ยุบสภา
เมื่อหมดสมัยของสภา
ลาออกไม่ได้
เวลาออกไม่ได้รัฐธรรมนูญเขียนไอ้พรบ ประกอบรัฐธรรมนูญเขียนไว้
ค่ะรวมไทยสร้างชาติเขามีสองชื่อนะคะยังมีอีกชื่อหนึ่งคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
ค่ะ เดี๋ยวออกไปจากสตูเดี๋ยวจะโทรถามอาจารย์วิทยาแก้วพลไดว่าจะลุกขึ้นมาเสนออาจารย์พีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหรือเปล่า
เออ
อ่า
เพราะว่ายังไงแล้วอาจารย์ก็อยู่ในแคนดิเดตนายกสำรอง
อืม
อยู่ในกระแสว่าจะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติมีโอกาสก็จะเสนอชื่อนี้อยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะอีกชื่อหนึ่งแหมไม่เล่าไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะตกหล่นไปใครคนหนึ่งไม่ได้นะคะ
ค่ะ
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากประชาธิปัตย์ค่ะ
อ่าถ้าเป็นชื่อนี้ยังพอทำเนาได้ว่า
อ่า
อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสูงแล้วกำลังอ่าแล้วกำลังจะหาคนลุกขึ้นมาเพื่อจะล้มโครงการดิจิทัล
ย้ายขั้วเนี่ยแหละฮะ อืม
อันนี้อาจจะไม่ใช่คนที่จะเป็นตัวแทนทางการเมืองแล้วลุกขึ้นมาบอก เลิกโครงการนี้โดยชัดเจนแต่ถ้าจะบอกว่ายืมมือประชาธิปัตย์มาล้มโครงการดิจิทัล
อืม
ก็อาจเป็นไปได้เหมือนกันอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องพลิกขั้วแล้วกลายเป็นพรรคฝ่ายค้านลุกขึ้นมาเสนอแล้วโหวตชนะน้อยที่สุดโอกาสนั้นแต่วันนี้ต้องบอกว่าโอกาสนั้นต้องเป็นของพรรคเพื่อไทยก่อนประชุมเลือกนายกรักษาการพรุ่งนี้
อืม ครับ
สิบหกนาฬิกา
อืม
ประชุมโหวตเลือก นายกคนใหม่วันที่ สิบหก นะคะ
โอ้
โอ้โห
เคาะมาแล้ว
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณสวรักษ์ค่ะ
ขอบคุณครับ